ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนนะครับตัดผมชาย by KTO Academy ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคนะครับ มาดูงาน cut มาดูงานตัดในแนวกึ่งของรองทรงหรือเป็น hair freestyle นะครับ ความหมายของออสก็คืองานที่เรา cut เราใช้เป็นหวีบางกดลักษณะของกรอบของทรงให้แนบนะครับ หรือลักษณะของการเนียน ส่วนการไดหรือการซอย หรือการไล่ลักษณะของการ run ชั้นหรือ strobe cut เราเน้นลักษณะของการ cut หรือการตัดในแนวของ hair freestyle ครับ point แรกจุดแรกนะครับออสมีการนำพาหรืองาน cut ในการตัดในโซนของซิกด้านจร ขอบปลายชายแนวที่เราใช้หวีบางกดให้แนบหรือปลายกระดก เพื่อไล่กรอบปลายชายแนวให้เขาออกมาได้ผิวหวานนะครับ การทำงานหรือการดีไซน์หรือการออกแบบในแขนงของสายวิชาชีพ หรืองานกึ่งของผมชายเนี่ยออสมา mix หรือมากึ่งในลักษณะของซาลอนนะครับ ความหมายของออสก็คือเป็นผมชายเนี่ยเขาจะเน้นหรือลักษณะของงานตัดในลักษณะของขาวนวลเกินนะครับ หรือลักษณะของงานไล่ fade ส่วนผมหญิงนะครับ เราเหลือขอบปลายชายแนวให้มีเนื้อผมที่ออกมาได้ smooth นะครับ หรือลักษณะของความกลมกลืนหรือกึ่งของความสวยงาม จาก point แรกนะครับที่เรา cut เราตัดในโซนของชิดกันจรสองเราก็มาเก็บในโซนของหลังหูสามนะครับเรามาสร้างในเนื้อผมในด้านหลังหรือกึ่งลักษณะของความทุย อันนี้เป็นเทคนิค เป็นการทำงานที่ออสและทีมงาน เค ที โอ Academy เอาการทำงานเอารูปแบบของงาน cut หรืองานตัดนะครับในแนวของนะครับ Hair from Man หรือเป็นกึ่งของ Hair Free Style นะครับจาก point ลายแนวที่เรา cut เราใช้หวีบางกดให้แนบ หรือปลายกระดกนะครับหรือลักษณะของการสร้างความทุย งานที่เราสร้างความทุยคือเราต้องการให้ลักษณะของงานตั้งฉากในกึ่งของพีระมิดนะครับหรือเป็นกรอบปลายชายแนวของทรง ให้ออกมาลักษณะของงานผิวหวานนะครับ การดีไซน์หรือการออกแบบหรือการนะครับเราจะดูลักษณะของโครงสร้าง ความหมายก็คือนะครับเขาต้องการต่ำสูงนะครับอยู่ขนาดไหน อันนี้ก็คือการคุยหรือการสอบถามนะครับ เสร็จแล้วออสขยับมาในโซนของซีกด้านซ้าย กรอบลายชายแนวที่เรา cut เราตัดไว้ในโซนของซีกด้านขวานะครับ เรานำพานะครับมาเป็น guideline มาเป็น pattern มาเป็นรูปแบบของงานดีไซน์หรือการออกแบบนะครับจนหลักกันยิ่งเกิดแล้วว่าเรามีการ cut หรือการตัดในโซนของซีกด้านจรสองก็คือหลังหูหรืองานเชื่อมต่อ สาม ก็คือการวางหวีในกึ่งของ straight หรือเป็นแนวของพีระมิด เพื่อไล่ปลายลายชายแนวให้เขาตรง หรือมีลักษณะของความฉากออกมาได้ทุย สี่ ก็คืองานเก็บลักษณะของชายผม ความหมายก็คือการที่เรากลับหวีนะครับเราใช้เป็น clipper ตกแต่งหรือลักษณะเก็บของชายผมเนี่ยเราต้องการให้เนียนหรือกึ่งของ smooth ห้านะครับออสขยับมาในโซนปีกของซิกด้านซ้าย เช่นเดียวกันนะครับกรอบลายชายแนวในโซนของซิกด้านซ้ายออสวางหวีตั้งในลักษณะกึ่งของเส้นตรง หรือเป็นแนวกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่ปลายลายชายแนวให้ออกมาได้นวลหรือลักษณะของการผิวหวาน ส่วนงานเชื่อมต่อความหมายก็คืองานที่เรา cut เราตัดแล้วนะครับในโซนของซีกด้านหน้านะครับตลอดจนถึงขอบปลายใจแนวเรามาเชื่อมต่อ หรือโค้งมนนะครับเข้าหาในโซนของซีกด้านหลัง อันนี้ก็คือแนวทางหรือการเอาหลักการ หรือเอาแขนงต่างๆนะครับที่ออสและทีมงาน เค ที โอ Academy นะครับเอาเทคนิคเอาการทำงานเอารูปแบบ หรืองานลักษณะของฟรีสไตล์นะครับครับวันนี้ผมออสนะครับสมจิตดิษภักดีนะครับหรือ เค ที โอ by Academy เอาเทคนิคเอาการทำงานเอารูปแบบของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของผมชายมาเผยแพร่นะครับมาแชร์นะครับสี่ช่องทางนะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินนะครับหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับสี่ช่องทางนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินศึกษาได้ตลอดเวลา เสร็จแล้วออสมาเก็บลักษณะของงานสร้างกรอบความหมายก็คือการลบเหลี่ยมนะครับ โดยการใช้กรรไกรนะครับ หรือเป็นลักษณะ scissor cut นะครับ การดึงการโค้งหรือการเก็บลักษณะกรอบของทรงบางครั้งนะครับ เราตัดไปแล้วขอบปลายชายแนวหรือลักษณะของปลายผมเนี่ยยังบานนะครับ หรือลักษณะของงานชี้ หรือลักษณะของทรงออกมาไม่ smooth สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือหนึ่งกับปัตเตอร์เลียนหรือเหลาลักษณะของทรงสองก็คือการใช้กรรไกรนะครับ เก็บลักษณะของการไล่ของทรง อันนี้ก็คือหลักการของการทำงานในรูปแบบของออสสมจิตที่เอาแนวทางของงาน fashion นะครับสวยนะครับหรูเก๋เท่นะครับในสไตล์ เค Academy นะครับมาเผยแพร่มาแชร์ สุดท้ายเราจะเห็นนะครับขอบปลายใจแนวในโซนของซิกด้านหน้าที่เราคัดนะครับหรือการตกแต่งในลักษณะของทรง ความหมายก็คือเป็นกึ่งของผมม้านะ <laughs> งานคัดหรืองานตัดในกึ่งของผมม้าต้องยอมนะครับนะเขาต้องการที่ให้มีเขาเรียกว่าปกปิดนิดนึงนะครับนะอันนี้เป็นม้าโกเรียนนะครับหรือเป็นม้าเกาหลีนะครับออกไม้มองถึงความเด่นหรือกึ่งลักษณะของความสวยงาม การดีไซน์หรือการออกแบบหรือการลักษณะของการออกในลักษณะของทรงเนี่ยนะครับเป็นสไตล์วัยรุ่นเลยนะครับ จะใช้ว่าเป็นลักษณะของ two block หรือ two block undercut หรือเป็น two block undercut เป็น hair speed นะครับที่มีความเร็วสูงนะครับ <laughs> อันนี้เป็นสไตล์วัยรุ่นนะครับ ครับวันนี้ผมออสนะครับสมจิตดิสพักดีนะครับหรือ เค ที โอ Academy ขอขอขอบคุณ เพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่าน ตลอดจน สี่ สายทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเดียวนะครับ เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่น่ารัก อันนี้เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไปจบงานออสมา trim มาเล็มหรือมาเก็บลักษณะของชายผม ความหมายก็คือขอบชายแล้วแนวที่เราคัดตัดไปแล้วนะครับ เราหวีนะครับ หรือเราดูลักษณะของทรงนะครับ ว่าทรงที่เราคัดตัดนะครับนะขอบปลายชายแนวหรือความมน หรือการไล่ลักษณะของทรงออกมาได้ smooth ตามที่กำหนดไหมนะครับ การดีไซน์หรือการออกแบบหรือการแขนงต่างๆนะครับ เราไหลเอาเขาเรียกว่าเทคนิคทั้งผมหญิงผมชายนะครับ มารวมหรือมา mix หรือผสานกัน ส่วนด้านหน้านะครับออสโค้งมนนะครับ หรือตัดในกึ่งของผมม้า ความหมายก็คือเรามีการแบ่งหรือเก็บลักษณะกรอบของทรง ส่วนชั้นที่สองหรือ run ชั้นหรือเป็น step ชั้นเราก็ค่อยๆยกนะครับหรือค่อยๆไล่นะครับหรือค่อยๆเก็บทรง อันนี้เป็นหัวใจหลักของงาน cut หรืองานตัดนะครับในแนวของ Hair for Men หรือกึ่งของ Hair Freestyle เสร็จแล้วออสมาใช้กรรไกรนะครับ trim หรือเล็มหรือเช็คลักษณะของปลายผม หัวใจหลักคือการทำงานที่เขาต้องการก็คือ หนึ่ง ให้ดูศีรษะทุยนะครับสองขอบลายชายแนวให้เขามนหรือมีความ smooth หรือกึ่งลักษณะของความสวยงามสี่นะครับหรือเป็นเทรนหรือเป็น look นะครับในสไตล์ Korean นะครับหรือเป็นแนวของเกาหลีนะครับครับเพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านลองเข้ามาศึกษา ลองเอาหลักการนะครับลองเอาแนวทางของออสและทีมงาน KTO Academy นะครับที่มาเผยแพร่มาแชร์หรือมาพัฒนาการเอารูปแบบต่างๆ หลายท่านเข้ามาแล้วนะครับนะฮะบางครั้งนะครับมีการสอบว่าอาจารย์หนูดูแล้วนะครับหนูอยากทำให้ได้นะครับ อันนี้ขอเชิญชวนอีกครั้งนะครับให้เพื่อนในน้องหรือสาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ลองเข้าไปศึกษานะครับทางช่องยู TikTok นะครับ <coughs> เพียงท่าน add นะครับเอกมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตนะครับหรือออส TikTok นะครับความหมายของออสก็คือแต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆ มีการ pan มีการแชร์ไปทางช่อง TikTok นะครับอาจจะเป็นตั้งแต่ตอนแรกนะครับที่ออส cut หรือการใช้เป็น clipper ตกแต่งลักษณะของทรง สองกรอบปลายชายแนวหรือรูปแบบของทรง สาม ก็คือการดีไซน์ที่เรามีการโค้งมนหรือลักษณะของรูปลักษณ์หรือกิ่งลักษณะของทรง อันนี้เป็นหัวใจหลักที่ออสและทีมงานนะครับตลอดจนสี่สายทางเอาความรู้ เอาเทคนิคเอาการทำงานเอารูปลักษณ์หรือการเรียนรู้ในแขนงกึ่งของสายเคมีนะครับหรือลักษณะของงาน cut หรืองานตัดในลักษณะของนะครับเป็นช่างชาย ตลอดจนถึงงานกึ่งของซาลอน เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินนะครับหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง TikTok อย่าลืมนะครับเพียงท่าน add เอกมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok นะครับและออสยังมีทั้งใหม่นะครับยังมีลักษณะของงานเรียนรู้ในแขนงของกึ่งของสายวิชาชีพนะครับอาจจะเป็นลักษณะของการเรียนรู้ทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับแต่ละวันนะครับออสเอางานเอาข่าวสารนะครับเอารูปแบบต่างๆ อาจจะยินที่เห็นนะครับเป็นงาน cut หรืองานตัด หรืองานแล้วเขาเรียกว่าหนีบนะหรือรีดลักษณะของปลายผม บางทีต้องยอมนะครับ ผมน้องเขามีเนื้อผมที่หนาหยิกแห้งพองฟูนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดเราควรจะต้องทำอย่างไรนะครับออสฉีดอาหารผมนะครับใส่ตัวบำรุงก่อนนะครับ ใส่กันความร้อนนะครับ เพื่อดูแลหรือปรับปรุง หรือปรับในสภาพของเส้นผมก่อน อันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับ ส่วนการใช้เสร็จแล้วนะครับ การจบงานเราไม่ใช้ตัวเคโซเคราตินนะครับ หรือเป็น hair serum นะครับ หรือเป็นกึ่งของสเต็มเจล อันนี้ใช้ของ Top Secret นะครับนะ เพื่อดูแลหรืองานเคลือบลักษณะของเส้นผมนะครับ ครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่าน อย่าลืมนะครับว่าออสทำงานหรือเอาความรู้ในกึ่งของโรงเรียนความหมายก็คือออสเป็นครูสอนมานะครับ ห้า สิบกว่าปีแล้ว เราก็เอาเทคนิคเอาการทำงานเอารูปหรือแขนงของรูปแบบนะครับในการทำงานในเรื่องของสกูลนะครับมาเผยแพร่มาแชร์ให้เพื่อนให้น้องตลอดจนสี่สายทางเข้ามาศึกษาและก็เรียนรู้ได้นะครับอาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่ออสโชคดีความหมายก็คือได้เป็นแชมป์หรือเป็นแชมป์ผมสุภาพบุรุษนะครับหรือเป็นแชมป์ผมชายในแนว hair ฟรีสไตล์หรือความคิดสร้างสรรค์นะครับว้าวตอนนั้นนะครับพระท่านนะครับในชวนหลีกภัยนะครับท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีออสถือว่าโชคดีนะครับในวงตระกูลที่มีนะครับว่าครั้งหนึ่งเราประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ได้ชนะเลิศแล้วก็ได้เป็นแชมป์ผมชายหรือเป็นแชมป์ผม hair ฟรีสไตล์ในความคิดสร้างสรรค์นะครับถ้วยพระท่านในชวนหลีกภัยงานจัดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับดีใจครับดีใจจนสุดซึ้งนะครับเพื่อนน้องและตลอดจนชาว เอฟ ซี ทุกท่านมีการตอบขานนะครับหรือเข้ามาชื่นชมนะครับหรือมีการบอกรับนะครับอันนี้เป็นอะไรนะเป็นนิมิตนะครับหรือเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับ <laughs> ว่าครั้งหนึ่งนะครับเรายังมีเพื่อนมีพ้องนะครับมีน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมีการชื่นชมตรงนี้ออกมาก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ท่านยังรักนะครับในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับสอนตัดผม เค ที โอ by Academy กันอยู่แล้วออสยังเอาความรู้นะครับในแขนงของกึ่งของเสริมสวยอาจจะเป็นผมหญิงผมชายเกล้าผมแต่งหน้าตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในแขนงของงานแข่งหรืองาน hair show ทุกรูปแบบของเสริมสวยออสมีการ pan มีการแชร์ไปทางช่อง Facebook Live Everyday เพื่อนน้องตลอดจนชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้นะครับทางช่อง Facebook Live Everyday เพราะแต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารรูปแบบต่างๆอาจจะเป็นงาน color นะครับงานกึ่งของทำสีอาจจะเป็นลักษณะของงาน permanent นะครับหรืองานดัดอาจจะเป็น rebonding นะครับหรือกึ่งของ straight อย่างที่เห็นนี่นะครับคือการหนีบหรือการรีดลักษณะของผมตรงการดูแลบำรุงในลักษณะของเส้นผมออสมีการ pan มีการแชร์ไปทางช่อง Facebook Live Everyday เพื่อนน้องตลอดจนชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook Live หรือทางช่อง Facebook Live Everyday และออสจะมีทางช่อง YouTube นะครับ เพื่อนน้องนะครับหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง YouTube นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปนะครับอย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดนะครับสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้แน่นอนนะครับนะการที่เรานะครับการที่เรา pan หรือการที่เราแชร์หรือการที่เอาเทคนิคต่างๆออสมีการ pan ไปประมาณสักเกือบร้อยนะครับเก้าร้อย อี พี หรือเก้าร้อยตอนแล้วนะครับอาจจะเป็นผมหญิงผมชายเกล้าผมอาจจะเป็นในและต่างประเทศที่ออสไปศึกษานะครับที่อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีออสนำพานะครับเอาแขนงของสายวิชาชีพ หรือกึ่งของงานเสริมสวยนะครับ อาจจะเป็นงานนะครับการทำ hairpiece หรืองานรีดผมนะครับหรืองานแข่งที่ออสไปแข่งที่นะครับเมืองคานหรือคาแนลที่ฝรั่งเศสไปแข่ง Hair by Night นะว่าครั้งหนึ่งเราประสบความสำเร็จที่เรามีโอกาสไปแข่งหรือไปโชว์ระดับโลกนะครับความหมายของออสก็คือแข่ง สาม วัน สาม คืน วันแรกก็คือการ cutting ในลักษณะของผม long hair หรือผมยาวนะครับเรามาตัดในลักษณะของ short hair หรือเป็นกึ่งของ twiggy แล้วก็เก็บลักษณะของผมไว้นะครับมานะครับวันที่สองก็คือมา change color หรือการทำสีผมในกึ่งลักษณะของ hairpiece นะครับวันที่สามก็คือการทำงานแข่งหรือ finish หรือการจบในลักษณะของงานเลี้ยงหรือการฉลองลักษณะของถ้วยนะครับหรือเป็น gala dinner หรือเป็นงานดินเนอร์นะครับอันนี้ก็คือหัวใจหลักที่ออสและทีมงานเอาความรู้หรือแขนงนะครับมา pan หรือมาแชร์ทางช่อง YouTube นะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินนะครับหรือแท็กนะครับเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง YouTube นะครับแต่อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดนะครับสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้แน่นอนท่านก็สามารถศึกษาหรือพัฒนาได้ตลอดนะครับส่วนน้องใหม่มาแรงคือตรงช่องเรียวตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพหรือลักษณะกึ่งของด้านเสริมสวยตลอดเป็นสายงานต่างๆที่ท่านมีความถนัดนะครับหรือลักษณะของงานเรียนรู้แขนงที่ท่านทำงานอยู่นะครับถือว่าเรามาแบ่งปันหรือมาแพนนะครับหรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องหรือแขนงของสายวิชาชีพต่างๆเราเอาความรู้มาแบ่งปันหรือมาแชร์นะครับเป็นในสไตล์ของแต่ละท่านนะครับครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมนะครับเข้ามาศึกษาหรือพัฒนาหรือเอาหลักการกันได้ทางช่องเรียกนะครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับตลอดจนสี่แถวทางเอาเทคนิคเอาการเรียนรู้หรือเอาแขนงต่างๆนะครับเป็นลักษณะของบ้านหลังใหม่ของท่านดีกว่านะครับความหมายของออสก็คือการหลังใหม่ในลักษณะของสี่หลังเนี่ยให้เพื่อนให้น้องตลอดจนที่คนรักใสสายเสริมสวยอาจจะเป็นน้องใหม่ก็ได้นะครับยังไม่ได้เขาเรียกว่าสมัครเรียนนะ <laughs> ลองเข้ามาศึกษานะครับลองเข้ามาพัฒนานะครับหรือมาเอาหลักการที่ออสและทีมงานนะครับมีการแผนไปสี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวสี่ช่องทางนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือศึกษาเรียนรู้ได้ตลอดนะครับส่วนสิ่งที่ดีที่สุดก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ <laughs> ศึกษาเรียนรู้ได้ตลอดอาจจะดูตอนไหนก็ได้นะครับเพราะตรงนี้ท่านสามารถที่จะ replay กลับไปกลับมานะครับดูแล้วดูอีกได้ทั้งสี่ช่องทางสุดท้ายเราจะเห็นนะครับออสมาใช้เป็นตัวหนีบหรือเป็นตัวรีดลักษณะของเส้นผมวันนี้ออสใช้เป็นของทุปเปอร์วีนะครับหรือเป็นซุปเปอร์วีอินเตอร์นะครับออสใช้เป็นตัวหน้าใหญ่นะครับต้องยอมรับความจริงว่าผมน้องเขามีความเส้นใหญ่และหยิกแห้งผมฟูมากสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือต้องใช้ตัวเหมือนกับเตารีดนะ ใช้ตัวที่หน้าใหญ่มีกำลังหนักๆเนี่ยเขาสามารถที่จะหนีบแล้วรีดออกมาได้ smooth หรือลักษณะของความกลมกลืนเกินนะครับ เป็นหลักการดีกว่านะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับ ผมและทีมงานนะครับ ตลอดจนสี่สายทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเหลียวนะครับเช่นเดียวกันนะครับ ขออีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออส และทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป จบงานออสมาเช็ค หรือมาเก็บลักษณะของทรง ความหมายของออสก็บอกแล้วว่าเวลาเราไดหรือเราหนีบแล้ว ปลายลายชายแนวของผมเขาเนี่ยอาจจะมีกระเดิดหรือขึ้นมา หรือลักษณะของความยาวที่ผมเขาหยิกนะครับ อาจจะเป็นกึ่งของ straight หรือตรงขึ้นมานะครับ สิ่งที่ง่ายหรือสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการกลับ clipper หรือการกลับปัตเตอร์เลียนเหลานะครับ หรือเกาลักษณะของขอบของทรง ให้เขาโค้งมนนะครับ หรือการ smooth หรือลักษณะของการทำงาน อันนี้ก็คือแนวทางนะครับ การทำงานหรือการความรู้หรือการเอาเทคนิคต่างๆนะครับ เราย่อมนะครับ ศึกษาหรือพัฒนานะครับ หรือเอาหลักการต่างๆ ได้อย่างเช่นออสนะเห็นนะครับนะ หลังจากที่เรามีการคัดตัดเสร็จแล้ว หลังจากที่เรามีการดรายหรือหนีบเสร็จแล้ว สิ่งที่สวยงามนะครับ หรือสิ่งที่จัดทรง หรือสิ่งที่นะครับเก็บลักษณะของรายละเอียด อันนี้ก็คือหัวใจหลักนะครับ ให้เพื่อนน้องนะครับตลอดจนนะครับ หลาย ๆ ท่านที่ชอบหรือรักของเสริมสวยนะครับ ลองเอาหลักการหรือการทำงานนะครับ หรือเอารูปแบบนะครับ หรือการทำงานในแนวของออสนะครับนะ ว่าการทำงานที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ การจบงานเราควรจะต้องเก็บลักษณะอย่างไรนะครับ ส่วนนะครับขอบปลายชายแนวหรือลักษณะของปลายผมเนี่ยที่เราจะเน้นลักษณะของความกลมกลืน หรือลักษณะเกินของความผิวหวานนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหัวใจอย่างหนึ่ง ส่วนการลบเหลี่ยมนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เรากลับเป็น clipper นะครับ แล้วค่อยๆเกานะครับ แต่อย่าแรงนะครับ <laughs> บางทีนะครับ ถ้าน้ำหนักมือหรือการข้อมือเนี่ยเราล้างหรือดึงไม่ตึงไม่เพียงพอนะครับ บางทีเรากดเข้าไปปั๊บเป็นรูบุ๋มเลยนะครับ <laughs> อันนี้ต้องระวังนะครับ ส่วนการที่จะทำให้ดีได้เราต้องฝึกนะครับ ฝึกฝนนะครับ อาจจะทำลมนะครับนะเขาเรียกว่าตัดลมนะ อาจจะเป็นหัวตุ๊กตาก็ได้นะครับ ลองฝึกฝนดู เราใช้กับเป็น clipper แล้วก็ค่อยเหลาหรือเกาดูนะครับ ลองฝึกฝนได้หลายครั้งนะครับ เราตรงนี้ก็จะพัฒนาในตัวของท่านเองนะครับ บางทีบางครั้งนะครับ อาจจะเป็นน้องใหม่เว้ยเห็นอาจารย์สอนให้ทำอย่างนี้ หยิบขึ้นมาได้มาเกาเกาเกาปั๊บปวบเข้าไปเป็นรูบุ๋มลึกเลย อันนี้ก็จะทำให้ผมก็เสียเลยนะครับนะอ่ะสิ่งที่ดีที่สุดอย่างที่บอกออสบอกแล้วล่ะลองพัฒนา ลองไฟฟ้านะครับหรือลองเอาหลักการหรือการทำงานในรูปแบบต่างๆนะครับอาจจะเป็นงานลักษณะผมหญิงผมชายหรือรูปแบบทุกอย่างนะครับนะส่วนที่เข้ามาแล้วอย่างที่ออสเกริ่นแล้วว่าเรามีการแผนไปต้อง เก้าร้อย อี พี ได้แล้วนะครับของใหม่ของเก่าอาจจะเป็นพันกว่าแล้วนะครับตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้นะครับทางช่อง YouTube นะครับแต่อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดก่อนนะครับสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ท่านก็สามารถที่จะแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้นะครับชอบผมเกล้านะครับก็ไปเรียนแขนงของผมเกล้าชอบแต่งหน้านะครับก็ไปเรียนแต่งหน้าชอบทำงาน hairpiece ก็ไปทำงาน hairpiece ชอบผมชายนะครับก็ไปศึกษาผมชายชอบผมหญิงก็ไปศึกษาผมหญิงนะครับทุกเวอร์ชั่นนะครับที่อ๊อดสมจิตนะครับดิสปักดีนะครับหรือ เค ที โอ Academy เอาความรู้แผ่นะครับตรงนี้ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาอย่างที่เกิดแล้วนะครับว่าความรู้นะครับเรามีไว้ให้ที่บ้านสี่หลังนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวแต่เชิญชวนให้ท่านเข้าไปศึกษาและพัฒนาครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมนะครับอยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้อีกพิมพ์คำว่านะครับอาจารย์อ๊อด สอนตัดผมนะครับทาง YouTube แน่นอนนะครับท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะครับนะส่วนการจบงานอย่างที่ออสเกริ่นมาแล้วครับว่าเราควรจะต้องดูหรือการ trim การเล็มถึงรายละเอียดของลักษณะของทรงครับแล้วเราจะพบกันนะครับแล้วเราจะเจอกันนะครับในรายการนะครับอาจารย์อ๊อดนะครับสอนตัดผมนะครับ เค ที โอ Bar Academy วันนะครับจบงานออสมาใช้เป็น laser cut ความหมายก็คือการใช้ใบมีดนะครับตกแต่งหรือเก็บลักษณะกรอบของทรงนะครับโจทย์หลักก็ยิ่งเกิดแล้วว่าการที่เราใช้ใบมีดตกแต่งกรอบของทรงเนี่ยก็คือการที่เรานะครับตัดไปแล้วขอบปลายใจแนวหรือปลายผมเนี่ยยังไม่ smooth เพียงพอนะครับสิ่งที่ง่ายหรือดีที่สุดนะครับก็คือการที่เราตกแต่งหรือการลักษณะของทรงอันนี้ก็เป็นหัวใจหลักที่ออสและทีมงานนะครับ เค ที โอ Academy หรือเอาความรู้หรือเอาแขนงหรือเอาสายงานนะครับหรือการทำงานทุกรูปแบบครับครับวันนี้